ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Car Channel ครับสารพันความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง หก จุดที่ใครหลายๆ คนอย่างบางทีขับรถเนี่ยไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรทั้งๆที่เราเห็นอยู่ทุกวัน บางทีก็สะกิดอยู่นิดนึงว่าเฮ้ยอยู่ตรงนี้นะเฮ้ยเราขับรถทุกวันไอ้ตรงนี้มันคืออะไรวะก็ไม่ได้สังเกตนะครับแล้วก็ไม่รู้วิธีใช้แล้วก็ไม่รู้ว่าที่มาเนี่ยมันคืออะไรนะครับทั้งที่เราเห็นอยู่ทุกวัน วันนี้ผมจะพาไปไขข้อข้องใจไปกันเลยครับจุดที่หนึ่งนะครับอันนี้คืออยู่ด้านหน้าของเราเลยเห็นไหมครับนั่นก็คือตัวจุดสีดำๆนะครับแบบนี้นะใครหลายคนอาจจะยังสงสัยว่าเฮ้ยเห็นทุกวันก็สังเกตอยู่ว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับตรงนี้นะถ้ามองจากข้างนอกก็จะเป็นรูปแบบลักษณะแบบนี้นะครับตัวนี้คือฟิตนะครับตัวนี้มันจะเป็นสีเซรามิกนะครับกันอะไรเอ่ยทำไมต้องเป็นสีดำนะครับกันในเรื่องของความร้อนเพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยแสงแดดบ้านเราเนี่ยมันร้อนจริงๆนะครับแล้วก็มันจะอยู่ตามขอบใช่ไหมฮะพวกนี้มันกันในเรื่องของความร้อนฉะนั้นไอยางที่มันเป็นยางซิลิโคนหรือคราบกาวอะไรต่างๆนะมันจะไม่โดนความร้อนไปด้วยถึงแม้ว่าโดนความร้อนเนี่ยแต่ตัวนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของการลดอุณหภูมินะครับทำให้ซิลิโคนที่ยึดติดกับตัวกระจกแล้วก็ตัวรถเนี่ยมันไม่ร้อนจนเกินไปทำให้เสื่อมสภาพนั่นเองนะครับนี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะบังตาด้วยนะสีดำๆเนี่ยก็คือเวลาที่เขาอัดยางซิลิโคนไปเนี่ยมันก็จะบังไม่ให้เห็นตัวยางนั่นเองนะครับจุดที่สองนะครับใครหลายๆคนรถไม่มีเสาอากาศใช่ไหมแล้วงงไหมครับว่าเสาอากาศมันอยู่ตรงไหนถ้าอย่างบางทีซื้อรถที่มันเป็นครีบฉลามอย่างเงี้ยมันก็เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามไปบางทีก็จะเป็นแบบเสายาวๆข้างหน้าหรือว่าตรงกลางนะครับถ้าเป็นรถรุ่นแต่ก่อนเนาะแต่ปัจจุบันนี้นะครับถ้ารถไหนรุ่นไหนที่มันไม่มีครีบฉลามเนี่ยเสาอากาศเป็นอยู่ตรงนี้นะครับด้านบนนะครับมันก็จะมีตรงนี้นะฮะนี่ก็คือเสาอากาศแบบฝังกระจกนั่นเองนะครับมันจะรับสัญญาณก็เหมือนกับเสาอากาศทั่วไปนะแต่ว่ามันจะอยู่ในรูปแบบของขดลวดนะครับเสาอากาศมันจะมีเฉพาะข้างบนนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็คือไล่ฝ้าด้านหลังนะครับมันจะเป็นเส้นอย่างนี้เพราะอย่างบางทีใครหลายคนกดไล่ฝ้าด้านหลังใช่ไหมฮะแล้วงงว่าเฮ้ยทำไมข้างบนเนี่ยไล่ฝ้ามันไม่ทำงานตรงนี้ไม่ใช่ขดลวดความร้อนนะครับข้างบนเนี่ยคือขดลวดรับสัญญาณวิทยุนั่นเองนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยตอนล่างเนี่ยไม่ใช่นะครับมันจะแบ่งกันชัดเจนนะครับมีเส้นอยู่เห็นไหมจุดที่สามนะครับใครหลายๆคนเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกรถทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นรถหรูแบรนด์หรูอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเป็นดิจิตอลเนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบทัชสกรีนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังตัวนี้มันเป็นตัวล็อกคลื่นผมจะไม่เปิดเสียงนะครับเดี๋ยวเสียงมันจะเข้าอะเนาะก็สมมุติว่าเราเลื่อนคลื่นนะครับปุ๊บเลื่อนไปอยู่ที่อ่าสมมุตินะ เก้าสิบสองจุดสองห้า แล้วเราอยากจะล็อกคลื่นนี้นะครับเราก็ล็อกกดล็อกนะฮะกดเลขหนึ่งไปปุ๊บเราอยากจะให้ เก้าสิบสองจุดสองห้า เนี่ยอยู่ที่เลขหนึ่งนะครับเราก็กดค้างไว้ประมาณสามวินาทีมันก็จะดังติ๊ดนะหรือว่าถ้าอยากจะล็อกอีกนะครับอ่ะอย่างบางทีเนี่ยจำ เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า ก็เราอยากจะฟังคลื่นนี้ตลอดตลอดนะครับเราก็ล็อกไว้แล้วแต่นะครับใครอยากจะล็อกคลื่นไหนก็แล้วแต่เพราะมันจะมีเลขหนึ่งถึงสอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยก็ล็อกไปนะครับนี้ผมจะล็อกอยู่ที่ห้าแล้วกัน อย่างเงี้ยก็ลองทำดูนะครับ ตัวนี้มันก็เหมือนกับการล็อกคลื่นทุกรุ่นทุกยี่ห้อ มันจะมีอยู่แล้วนะครับ เป็นวิทยุมาตรฐาน standard อย่างสมมุติว่าเราขี้เกียจหาคลื่นแล้วก็ล็อกไว้นะครับ แล้วก็จำได้ว่าเฮ้ยเลขหนึ่งเนี่ยคือเบอร์นี้นะ อย่างเงี้ยก็เลขหนึ่งอย่างเงี้ยอ่ะ เก้าสิบสองจุดสองห้า เลขสองอ่ะเราล็อกอะไรไป แปดสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ อย่างเงี้ย เอฟ เอ็ม สอง อย่างเงี้ย ก็ล็อกได้นะครับ ก็อย่างนี้นะ อันนี้ผมล็อกตะกี้เลขห้าก็จะเป็น เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็ล็อกไป เราไม่ต้องไปวิ่งหาคลื่นกดสแกนกดอะไรอย่างเงี้ย บางทีกดสแกนไปแล้วแบบมันไม่เจอคลื่นแล้วไหนต้องมาขับรถอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ตรงนี้ก็จะง่ายหน่อย จุดที่สี่นะครับนั่นก็คือสัญลักษณ์คำว่าออโต้ที่กระจกของเรานี่เองนะครับ ที่กดกระจกอะนะ บางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยถ้าเป็นรุ่นท็อปๆเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดสี่บานนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของกระจกที่มันเป็นแบบกดขึ้นครั้งเดียวมันก็จะขึ้นเลยปื๊ดเงี้ย แล้วก็กดลงหนึ่งครั้งมันก็จะปื๊ดเลยอย่างเงี้ย หรือว่าบางรุ่นเขาก็ให้มาเพียงแค่กระจกฝั่งนี้นั่นก็คือฝั่งคนขับนั่นเองนะครับ แต่ว่ากระจกออโต้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับตัวนี้นั่นก็คือตัว safety safety แบบไหนนะครับ เวลาที่เรากดขึ้นไปแล้วเนี่ยแล้วทีนี้เกิดว่ามันมีแขนเด็กหรือว่าเราทำอะไรยื่นออกไปอย่างเงี้ยแล้วมันชนมันจะเด้งออกอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ คือเพียงแค่คลิกขึ้นครั้งเดียวปุ๊บเนี่ยก็คลิกขึ้นใช่ไหมเวลาลงก็กดลงครั้งเดียวปุ๊บ กดลงครั้งเดียวนะ หรือว่าเราจะทำเป็นแบบ manual ก็ได้นะครับ manual ก็เหมือนกับกดขึ้นค้างไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หยุดอย่างเงี้ย อย่างมันก็หยุดเองไอ้พวกกระจกออโต้พวกเนี้ยมันจะมาพร้อมกับระบบ safety นี่นะ ปุ๊บชนชนปุ๊บมันก็เด้งลง มันจะสะกิดพอประมาณนะครับ พอเจ็บนะไม่ใช่ไม่เจ็บนะ ผมลองเอาแขนละเอ้ย <laughs> เจ็บนิดนึง พอเจ็บอยู่ อีกหนึ่งจุดนะครับที่ใครหลายๆคนเนี่ยเห็นแล้วยังไม่รู้ว่าคืออะไรนั่นก็คือตัวไล่ฝ้านั่นเอง ตัวนี้คือไล่ฝ้าด้านหลัง เวลาที่เรากดไปเนี่ยไอ้ขดลวดที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะทำงานนะครับ นั่นก็คือปล่อยแบบพลังงานความร้อนเนี่ยไปตามขดลวดทำให้ฝ้าที่มันเกาะอยู่ด้านหลังเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากพวกอากาศมันต่างกันอย่างอุณหภูมิภายในอุณหภูมิภายนอกเนี่ยมันต่างกันนะครับ มันก็เกิดฝ้าด้านหลังขึ้น ซึ่งทำให้เรามองไม่เห็นอยู่แล้วก็กดไว้นะครับ ถ้าฝ้ามันหายเสร็จเราก็กดปิดนะฮะมันจะทำงานคล้ายๆกันนะ ข้างหน้าเนี่ยก็คือสัญลักษณ์คล้ายๆกัน แต่ว่ารูปทรงของกระจกเนี่ยมันจะต่างกัน ถ้าไล่ฝ้าด้านหน้าเนี่ยมันจะใช้ระบบแอร์นะครับ เป่าออกมาด้านหน้านะครับ เป่านะ เนี่ยเห็นไหมลมมันจะออกตรงนี้ นี่คือไล่ฝ้าด้านหน้า ถ้าด้านหน้ามีฝ้าก็เปิดมา เฉพาะด้านไล่ฝ้าด้านหน้านะ ฝ้ามันก็จะหายไป มันใช้แอร์เป่า ข้างหลังจะใช้ความร้อนจากขดลวดนะครับ ถ้าขับปกติมาแล้วนะครับ ไม่มีฝ้าก็ปิดซะนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยก็ปิดง่ายๆนะฮะ มันจะเป็นขดลวดซึ่งเชื่อมต่อกับตัวแบตเตอรี่นะครับ กรณีที่ว่า เราเปิดไล่ฝ้าเสร็จแล้วปุ๊บตรงนี้มันจะร้อนเลยนะครับจะเราจะรู้สึกร้อน ซึ่งเวลาที่เราเปิดไล่ฝ้าเนี่ยเราอย่าไปแตะขดลวดนะครับร้อนเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ด้านบนอย่างที่ผมบอกนั่นก็คือเสาอากาศมันจะอยู่แยกคนละส่วนกันนะครับไล่ฝ้าอยู่ด้านล่าง ก่อนจากกันไปนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสินค้าดีๆจาก My Car นะฮะ My Car Crystal Wax นั่นเองนะครับสเปรย์เคลือบสีคุณภาพสูตรเซรามิกนั่นเองนะครับฉีดแล้วก็เช็ดมันเหมือนชั้นฟิล์มนะครับเคลือบสีรถอีกทีนึงเวลาที่โดนพวกรอยขนแมวหรือว่ากิ่งไม้ครูดอะไรพวกนี้มันก็จะป้องกันสีรถของคุณด้วยนะครับรวมถึงฟื้นฟูสีรถให้เงางามนั่นเองฝากกันหน่อยนะครับกดดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนั่นเองนะครับฝากติดตามหน่อยนะครับ My Car Channel ครับสารพันความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถฮะ